กราบสวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง PN Garden and Amulet นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของบอนไซเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเพมหน้าต้นนี้นะครับเพมหน้าไต้หวัน เดี๋ยวจะมาคัดกิ่งนะครับ แล้วก็ตัดทด บางกิ่งนะครับ ก็ เพื่อนๆที่เข้ากันมาแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ทางช่อง PN Garden จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ การแรกก็เริ่มจากการคัดกิ่งเลยนะครับ เริ่มจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอตัดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งข้างล่างอีกทีหนึ่ง เพมหน้าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ กิ่งเขาจะแตกไวมากเลย เป็นต้นไม้ที่ตายยากมากนะครับ เอาไปปักไว้ก็ขึ้นแล้วครับ ในสวนผมก็มีหลายสิบต้นนะครับ ผมทำไว้ แต่ก็จะไม่เน้นไว้เยอะนะครับ เพราะว่าผมชอบไม้ ไทยมากกว่านะครับ ทางสวน มักจะชอบไม้ไทยมากกว่า ขั้นตอนการทำนะครับ ถ้าจะคัดกิ่งเราต้องคัดจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรา ผิดพลาดเวลาไปตัดกิ่งที่เราจะเก็บไว้ เสียดายนะครับ กิ่งนี้ก็ไม่ขอไว้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวขอแต่งแผลนะครับ นี่ครับใช้ตัว เครื่องมือบอนไซนะครับ ต้องรับไปคมไว้เสมอเลยนะครับ เพื่อเวลาตอนเราเอามาใช้งานนะครับ เวลาเรานำมาใช้งาน กับต้นไม้นะครับ ต้นไม้มันจะได้ไม่ช้ำนะครับ ถ้าไม่คมมันจะมีรอยช้ำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนใหม่เข้ามา ขอฝากช่องไว้ในหัวในดวงใจในอ้อมอกของทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกิ่งนี้ผมจะเขียงเลยนะครับเพราะว่ารูปทรงเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ เดี๋ยวผมจะแต่งเดี๋ยวจะใช้กิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวใช้กิ่งนี้นะครับทำต่อมาให้มันเรียวครับ ให้กิ่งนี้ดูเรียวขึ้นนะครับแล้วค่อยกิ่งย่อยค่อยว่ากันอีกทีหลังนะครับ กิ่งย่อยไม่ต้องไปรีบร้อนกับเขานะครับทำกิ่งเมนกิ่งหลักให้มันดูเรียวก่อนนะครับ ให้ดูมีสัดส่วนนะครับ พอได้สัดส่วนเราก็ค่อยตัดทดนะครับแล้วก็ จัดการเรื่องกิ่งย่อยนะครับ <coughs> ต้นนี้ก็จะเป็นโคนคู่นะครับ นี่นะครับเป็นโคนคู่ แล้วผมจะให้ด้านนี้เป็นหน้าไม้นะครับอันนี้จะเป็นต้นเมนนะครับเป็นต้นรอง ตรงนี้ผมจะทำเป็น2ชั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขวาออกมานะครับแล้วขึ้นบนมานะครับแล้วก็ออกข้างออกหน้านะครับเป็นพุ่มขึ้นมา ประมาณนี้นะครับแล้วขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้ก็จะเป็นกิ่งเมนกิ่งต่อไปนะครับ แต่ผมขอเขียงเลยนะครับ นี่เลยเอาตรงนี้เลยครับ ให้สัดส่วนพอดี โอเค ส่วนกิ่งนี้นะครับผมจะทำให้เรียวขึ้นไปนะครับ โอเค นะครับแต่งแผลกับมีดสักนิดนึง อย่าเพิ่งให้ถึงกิ่งที่เราเว้นไว้นะครับ เดี๋ยวเผื่อเขาหยุดการเจริญเติบโตนะครับถ้าไปใกล้เขาเกินนะครับทำให้เขาช้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะทิ้งกิ่งไปได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นหน้า เอามาเสียบได้ครับถ้าไม่ตรงตำแหน่ง เสียบติดง่ายมากครับ ผมก็ เข้าลวด เอาเข้าสักกิ่ง กิ่งนี้ไม่ต้องพันให้เขาแน่นเกินไปนะครับเพราะกิ่งเขายังอ่อนอยู่นะครับ พันแค่พอประคองเขาไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆดัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้กิ่งเขาเรียวครับ ส่วนกิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งเมนหลักนะครับ นะครับ นี่นะครับซ้ายขวา ก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทาแผลให้เขานะครับ โอ้เดี๋ยว มีกิ่งนะครับโผล่มา การทาแผลก็ช่วยในเรื่องของการ ทำให้ เปลือกก็เดินไวขึ้นนะครับ แล้วก็กันเชื้อราด้วยนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณสักเดือน 2 เดือนนะครับ ถึงจะกลับมาทำอีกครั้งนะครับ แกะลวด เพราะว่าต้นเพมหน้าเขาโตไวนะครับ เดี๋ยวเขาจะอมลวดไวมากเลยครับ ตอนถัดไปนะครับ ผมจะเขี่ย ดินหน่อยครับ เพื่อเช็ค ดูรากเขาหน่อยนะครับ สันราก เพื่อให้โชว์ราก นี่นะครับ เจอรากละเนี่ยครับหนึ่งเส้น นี่อีกเส้นหนึ่งนะครับ รากก็รอบเหมือนกันครับต้นนี้ เป็นหน้าโคนคู่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ากันมาแล้วก็ ขอให้ ช่อง PN Garden and Amulet นะครับ อยู่ในดวงใจอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบนะครับ ก็เลื่อนผ่าน ใครจะคอมเมนต์ดีหรือไม่ดีผมก็ไม่ว่านะครับ เพราะว่าผมทำเก็บไว้ดูนะครับ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย ไว้ดูยามแก่ครับ <coughs> ช่วงนี้ว่างๆอยู่ด้วยครับ ก็ เพิ่งลาออกจากงานมา เลยได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ เดี๋ยวลากเส้นนี้ก็จะเก็บไว้ โอเคนะครับ เป็นอันว่า ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คัดราก ตัดทดนะครับ แล้วก็เลือกกิ่งนะครับ ที่เราจะใช้งานนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการปลูก แต่ผมจะไม่ทำคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนเพื่อนเบื่อ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ กดแชร์กันด้วยครับ ทางช่อง PN Garden และ Amulet จะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กราบสวัสดีครับ